พระราชปณิธานด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงสืบสานพระราชปณิธานด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง คือการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง จึงทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาพื้นฐานแก่ผู้เรียนสี่ด้าน ประกอบด้วย การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม การมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองดี ซึ่งสอดคล้องกับการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงาน น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้วยความตระหนักในพระราชปณิธาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม วัดโคกโหนด ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ผ่านนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม ด้วยรูปแบบมโนราโมเดล โดยมีแนวคิด หลักการในการดำเนินงานที่โรงเรียนใช้เป็นนวัตกรรมคือ การเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม และมีทักษะอาชีพ โดยมีแนวคิดและหลักการดังนี้ แนวคิดและหลักการของสถานศึกษาพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแนวคิดหลักการของธรรมาภิบาลหก โดยมีจุดประสงค์เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติสถานศึกษา และเพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ผ่านขั้นตอนกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ นำหลักการโรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม ด้วยมโนราโมเดล มาใช้ในการบริหารงาน และจัดกิจกรรมต่างๆ ในการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม สร้างคนดีในโรงเรียน เพื่อสนองพระราชประสงค์ตามโครงการ ซึ่งมีจุดเด่นที่ครอบคลุมกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยผ่านกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมที่เน้นความมีวินัย โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความมีวินัย กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม และถอดบทเรียนกิจกรรม นำความมีวินัยไปใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมเช้านี้ที่หน้าเสาธง อบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมถุงนมลดโลกร้อน เป็นต้น สอง กิจกรรมส่งเสริมความซื่อสัตย์สุจริต โรงเรียนดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนความซื่อสัตย์ให้กับนักเรียน กิจกรรมเกษตรเพื่อโครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมออมเงิน กิจกรรมชุมนุม เป็นต้น สาม กิจกรรมส่งเสริมการอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพฤติกรรมนักเรียนอยู่อย่างพอเพียง กิจกรรมเกษตรเพื่อโครงการอาหารกลางวัน และกิจกรรมธนาคารโรงเรียน สี่ กิจกรรมส่งเสริมการมีจิตสาธารณะ โรงเรียนจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการมีจิตสาธารณะ การจัดการขยะในโรงเรียน กิจกรรมเด็กดีศรีไทยรัฐ กิจกรรมชุมนุมจิตอาสาพัฒนาชุมชน ห้า กิจกรรมส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนจัดกิจกรรม Active Learning กิจกรรมสื่อมวลชนศึกษา โครงการรู้รักภาษาไทย โครงการส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ โครงการพัฒนาภาษาอังกฤษ เป็นต้น และ หก กิจกรรมส่งเสริมการมีงานทำ มีอาชีพที่สุจริต โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมสนับสนุนให้นักเรียนมีอาชีพ มีงานทำที่สุจริต โดยมีการจัดตั้งชุมนุมมโนราและตีเครื่อง ชุมนุมร้อยลูกปัดมโนราผ่านการเปิดเพจ เรียงร้อยลูกปัดไทยรัฐวิทยา เพื่อให้นักเรียนสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของตนเองด้วยรูปแบบออนไลน์ และนำผลการปฏิบัติกิจกรรมมาตรวจสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขเพื่อทำกิจกรรมในครั้งต่อไป อีกทั้งนำไปสู่การเผยแพร่นวัตกรรม โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม โรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรมด้วยรูปแบบมโนราโมเดล ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน การเข้าร่วมจัดนิทรรศการงานต่างๆ ของเขตพื้นที่การศึกษา รายการพุธเช้าข่าวสพฐ เป็นต้น